แล้วก็ไปจุ่มคุ
จะบอกวิธีใช้ เขาเขาเอา
เอาเป็นน้ำจิ้มแก้ว
เขาไม่ได้เอามาจิ้มแค่
เอาเป็นน้ำจิ้มแก้วได้น้องมะนาวเออ
อาจิ้มมันเบิ่งเลยจิ้ม
เออ
มันเปื้อนแล้วนี่นั่น
ยังดี
มันเปื้อนหนักยังดีเขายังไม่ได้ใช้
ยังบ่ทันได้ใช้
เขายังไม่ได้ใช้จะไปเฮ็ดเลยกวดขี้งวดเอามาจิ้มแก้วนะ
เนาะ กับสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยยามแลงเนาะอะสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสวัสดี พี่น้องทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่4โมงปลาย4โมงครึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ4โมงแลงก็ตอนนี้ตู้เด่นก็อยู่ทางเฮือนน้องมะนาวแล้วก็อะขอโทษกำลังถ่าทีมงานปันสุขพี่น้องเอ้ยคือ ตุคำและตุซิดเนาะประมาณนี้พี่น้องเลย ลงมาหาน้องมะนาว ยามค่ำๆมาหลินน้ำเพิ่นเนาะอ่ามาหลินน้ำน้องมะนาวกันพี่น้องเลยเนาะอ่าน้องมะนาวก็อยู่ทางใดเด้อ่าพี่น้องมะนาวอยู่พี่ผู้อ้าตุซิดกำกำลังมาพอดีพี่น้องเลยผู้กำลังมาพอดีเนาะอ่าโต โอ้สบายดีน้องมะนาวสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีอ่าโต <coughs> สำนั่งหลินน้ำกันเด้อเย็นดีแท้คือบ่อสารมาปูแน่นี่นะเตียงนะ
บ่ได้ปู
ฮะบ่ได้ปูบ่
บ่
เอาให้มาคือมีถุงขนมนี่
อันเงียม
เออเพิ่นมาแต่ไทยบ่น้องสาวบ่
มาแล้วไป ไปพุ่นอีก
ไปไสอีกอะ
ไปดิน้ำย้อน ไปส่งย้อน
เออ ไปส่งกันไปกันมาค่ำมืดบัดนี้เนาะ
อืม
ส่งกันไปกันมาค่ำพอดีเออตุซิดตุซิดกำลังลงมา ถ่ายอ่านางหลินน้องมะนาวถ่ายตุซิดได้นี่ <coughs> ได้ยาวเติบบ่น่ะ
นี่บ่ได้ทักมัน
เอ อ
ทางในหน่อยทางในใหญ่
เบิ่งอยู่ฮะอ่าย่อขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นสิเบิ่งซอยเด้อนี่เอ็นหม่องนี่อยากใหญ่นี่ เจ้าลองตั้งขึ้นซื่อๆตั้งขึ้นซื่อๆเออเห็นบ่มันอยากใหญ่หรือว่าเฮาดึงออกมาสิบ่
อืม อืมยืดเนาะ
เออเฮายืดออกเนาะแบบนี้ติ
อืม
เอ้าก็ซ้ำกันนี่เด้ เจ้าก็มีแต่นับตามันนั่นแหละข้อยก็บ่เป็นเด้ข้อยก็มีแต่ว่าอันมันยืดออกก็อ่านั่นมัน มันมันน้อยเราก็ยืดออกเนาะโอ้ตุซิดอ้ายเจ้ากำลังมา <coughs> อืมได้ยาวเติบเนาะนี่มื้ออื่นเบิดบ่ก่อนี่อ่ะสิเบิดแล้วนี่ก่อนี่
เบิดเลย
อ่า
เจอสองก่อยังบ่ได้บ้านหนึ่งจ้ะ
โอ้ถูก
สบายดี
อาบน้ำเรียบร้อย สบายดีอาบน้ำเรียบร้อยบ่น่ะ
เออ ฮอดแต่หึงแล้วบ่
หากันมาฮอดที่นี่
อืม
มาเบิ่งน้องผู้ดีกำลังพักผ่อนเพิ่นว่า
บ่
แต่เช้าเพิ่นไปโบสถ์มาเพิ่นเมื่อยเพิ่นว่าเพิ่นหากันมาพัก
โอ้ อืมสบายดีตู้สบายดี
เนาะสบายดี
อืม
อ้าว
เห็นยังไงนี่อ๋อนอนหากระตื่นบ่
น้องมะนาว
อืม
สบายดี
นอนยังไม่นอนครับพักผ่อนบัดนี้อืม
โอ้
สบายดีนะแม่นี่ FC นี่ สบายดีไหม FC
สบายดี
เอาเข็มเท่
หาแม่ก่อน
อ่ะนิดนึง
เพิ่นทักทายกันเนาะอ้ายน้อง
เอาอย่าไปใส่ถุงยางได้
บ่บ่
เออทีเรียบบ่ด้วยจะไปยัดใส่ถุงยางห่วยไอ้เป็นยัดที่เอาอันนั้นพักมาได้ได้เฮ้ยเออเด้ได้เตียงนอนนี่นั่งอันนี้เนาะ
อืม
ตัวเด่นเจ้ามีอยู่บ่ศาสตร์
สาดบ่มี
ศาสตร์ต่ำนี่พอดีเตียงรถนี่
สาดมีเออมีอยู่หากแต่อยู่หน้าพุ่นเด้
เออ อยู่นะอยู่ใส่ก็เอามาให้น้องเพิ่นแหน่เพราะ
มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้าเจ้าอย่าฟ้าวออกไปแต่เช้าเด้อ
เออเออเออ
ข้อยสิเข้ามาแหละมาเอาสาดอยู่นาแหละมาให้เจ้า
โอเค เพราะว่าไอ้คำเพิ่นว่าสิเอามาให้สงสัยเพิ่นลืม
เพิ่นเว้าแต่โดนแล้วเนาะ
แม่เพิ่นว่าเมื่อวานนี่สงสัยเพิ่นลืม
เออเว้าเมื่อวานนี้บ่อ๋อ
จะไปใช่ปะเนี่ย
ไอ้มาแต่ไปเบิ่งเขาติดกะโหลเฮือนสะบัวอยู่บ้านหนองมะแง้วพู้นไปได้ไปโบสถ์หรือบ่มื้อนี้
ไป
แม่หักบ่หักเพิ่นส่งมาถามอ้ายอยู่เพิ่นสิให้มาแก้อันนี้ให้อยู่
อืม
แก้ดินทรายก็ยังอยู่เด้
อืม
ทรายก็ยังเนาะ
โต๊ะ ข่อย
โดย
เพิ่นอาจสิซื้อ ให้ซื้อปูนมาเลยกอยก็เท
เทเฮา
ให้มันสูงขึ้น
เฮาเทเองก็ได้เนาะหรือว่า
จัดการก็ได้เจ้าจัดการก็ได้อ่า
เนาะเบิ่งก่อนเด้อมีแต่เทแต่พื้นมานี่ว่าตู้
เทในการนี้นะเอาเอาเอาดิเอาดินบล็อกเก่านะก็ขึ้นนะก็กั้นน้ำหอยน้ำออกนะเฮ็ดเป็นแล้ววะ
โอ้โดยโดย
เคยเฮ็ดแล้ววะก็ดิเด้ก็ตันเด้
ก่อตามนี้เนาะก่อนี้เนาะ
เออก็ขึ้นเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละไม่ยากดอก
ได้
เนี่ยเห็นบอกอะ
อ่า เออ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 ดินบล็อกลายลายเนาะนั่งนั่งนั่งอีกแล้วจะไปทางไหนนะนั่งดินทั้งวันก่อน
เออ ถ้าข่อยเบิ่งนี่นะ
กินข้าวเที่ยงอยู่โบสถ์บ่
บ่มากินอยู่เพื่อน
เอาแต่เก่าคือเพิ่นกินอยู่โบสถ์จ้ะ
บ่ได้กินมื้อนี้เพิ่นต้มข้าวเปียกเพิ่นกิน
เออ
บ่อยากกระเปียก
ข้าวมาแท้ของบ่บ่กินก่อนอืม
กินยา
อืม
มื้อนี้จะเบิ่งหนังคือเดือนเขาเดือนเขาลำพันลำเขา
เจ้าบ่บ่บ่อ้ายว่าธรรมดา แต่อาจสิเมื่อยไปนั่งอยู่โบสถ์ชื่อประยักษ์บ่
เมื่อยนั่งนั่งเฮิงเฮิง
เงางอกงอกได้ติ
หาวนอนนี่เลย
อาจารย์เทศนาบ่
เป็นร้องเพลงเลยกะ
ไผเทศนาบ่ไผขึ้นไปเว้า
เอาว่าหน้าอีตายังตาลพอปีกไง
คนบ้านเฮานี่บ่
แต่อีตายังบ่บ้านเฮาด้วย
พอด้วยนะผู้จะจันลูกเขาคำนะคำ
อื
อื
ม
ว่าฉันไม่จักชื่อแล้วพอปิงพอปิงเลย
ชื่อคือว่ากันบ่
ขึ้นไปเว่าขึ้นขึ้นขึ้นไปเว่าเรื่องอย่างแน่น่ะจื้ออยู่บ่
พอกันเนาะ
บ่เรื่องทั่วไปบ่หลายแนว
อืมอืมอืมว่าว่าลายรถจนบ่จื้อจนเหงานอน
อืม
สอนศาสนาบ่ในมื้อวันอาทิตย์เนาะ
เอาเนาะ
แน่
เล่าตรงชื่อ
อืม เราเรื่องศาสนา
แต่บัดนี้นี่กล้องกระล่างนี่เอายังกวดนี่แต่เก่า
ตารางนี่
อืม
เอาเสียมจกกับขาดชิมส่วน
เด้ได้คาดเลยเนาะ
ชิมส่วน
อืม
คาดในกวดเนาะ
สิขายได้ขี้ฝุ่นกะ
ขายครับพอได้เงิน
อืม
เงินกับแบ่งกันได้เงินก็ได้
หลายหลายหลายสิบพันเติบได้นี่
พอได้ให้อ้ายใช้น้ำมันรถนี่
เนาะ
อืม
ช็อตแล้วช่วงนี้ก็ได้ ช็อตแล้ว
อ้าวเนาะเป็นอ้าวเนาะตุเนาะ
เห็นเอ้าช็อตคือฝนสิตก
อ้าว
อันไม่ถูพื้นมีหรือบ่
จะพืช
อ่ะถูพื้นเฮือนน่ะ
กันพลอยแล้ว
มีแต่การพลอยใส่เลย
ปัดอย่างเดียวบ่
กันพลอยปัดกวดกวด
อืม
อืม
พลอยคันยาว
อืมๆๆ
กันยาว
ไปไปไปเอา
เอายัง
เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถ
มี
เอาไปเอาเอง
เว้าแล้วมีแล้วบ่น่ะตุ
อ่ะเฮ้ยรถน้องมาหน้าเฮ้ยเอายังไงวะ
เอาไปเบิ่งก่อนซั้นเนาะไปลุ้นนำกัน โอ้มีหลายอย่างอยู่เด้เบิ่งตุสิทธิ์ถามมานี่มีแม่นแม่นเบิดเด้นี่เนาะ
ยังแน่
กันพลอยกวด
เอ้ย
อื
ใครเอา
มพลอยกวด
ถึงบ่บ่ถึงให้ไอเด่นยื้อให้ไอเด่นยื้อให้พี่มาเอาอยู่พี่ก็ได้
อ้าว
เอาเดียวบ่
เบิดฮะแม่นเบิดฮะ
เบิดนี่แหละเนาะโอเค
อ่า
อืมไม่ใจได้เด้อ
เออ
อยู่ดีแฮง
เป็นไงอยู่ต่างประเทศมาแล้วซื้อให้
เอออันนี้ก็มีเปลี่ยนอีกเนาะตุ
อ่า
อืม
มันดำแล้วก็ซักตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้มาเปลี่ยนใส่
สองอันบ่นะ
ไปถูถูเพื่อนเทิงบ่อยเนี่ย
สองอัน
อ่าแบบเปลี่ยนได้บ่
โดย
ถูเพื่อนบ่นี่นะ
อ่ะถือเอา
ถูเฮือนถูเฮือนนะ
อืม
เอาแล้วแบ่งเอาเช็ดเช็ดเช็ดเครื่องรถไป
อ๋อเจ้าเอ้ย
เอาเจ้าไว้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวได้บาทเอาไว้อยู่เตียงก่อนก็ได้ที่บอกวิธีใช้นี่อืม
นี่ก็จะอันกระเท่าได้นี่นะ
เออ
ซอยกันบักพร้าวอะไรนะ
เอาเอาลงเอาลงเอาลงเดี๋ยวมานั่งพี่อ่า
สิรู้ถูอยู่บ่นี่
เอ้า
โอ้ช่างว่าแท้
เนาะ
ได้เพื่อนงามมึงสิบพกบ่สัน
ในแนวถูยังคักแหล้วอันนี้ยังง่ายจะจุ่มแล้วก็ถูถูแล้วก็ไปจุ่มคู่
เออ จะบอกวิธีใช้ เขาเขาเอา
เอาเป็นแนวจิ้มแก้ว
เขาไม่ได้เอามาจิ้มแก้ว
เอาเป็นแนวจิ้มแก้วได้น้องมะนาวเออ
อาจิ้มมันเบิ่งเลยจิ้มบ่
เออ
มันเปื้อนแล้วนี่นั่น
ยังดี
มันเปื้อนหนักยังดีเขายังไม่ได้ใช้
ยังบ่ทันได้ใช้
เขายังไม่ได้ใช้จะไปเฮ็ดเลยกวดขี้งวดเอามาจิ้มแก้วนะเต็มมายะเลยเลย
เนาะ อ้าของแท้
อ้าวจิ้มแก้วเชย อืมแบบนี้แหละเอิ้นว่าใส่ให้ถูกวิธี
โดย
ใส่หลายวิธีมันได้เบิดเนาะแล้วแต่เฮาแล้วแต่เฮาสิใช้เห็นบ่
ใช้ได้เบิดทุกอย่าง โดย
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ้ายที่บอกวิธีใช้อันนี้นี่ อันกวดนี่ อันนี้นี่
อืม
เอาไว้กวดอยู่ทางเฮือน
นี่นะ
แมนกั้นเพาะกั้นไม้นี่ อันนี้เอาไว้ถูพื้นดูรุมนี้
ไงบ่ถูก ไปถูพื้นมาได้นะนี่
แม่นบ่อาจารย์ลองบอกวิธีใส่ใส่อะไรอะ
โว้ยกวดทั้งเฮือนบ่นี่
อ่ะตัวตัวนี้ใส่อยู่ใส่ตัวนี้
เทิงบ่
เอออยู่เทิงบ่แม่นบ่ซะ
อา
อืม
บ่แม่นบ่ถูแถวลุ่มนี่
บ่
เออ บัดอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้
กวดรูปนี่
เออเออใครอยู่ซะเนาะใครอยู่ซะ
เนาะรู้วิธีอยู่เนาะ
แสดงว่าอ้ายตื้อพิธีพิษคำว่าอ้ายนี่แม่นถูขี้งัวแถวนี้เลย มันเต็มอันยะบ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
เออถือว่าข่อยเข้าใจผิด
อ้ายจะเข้าใจผิด
ตอนนี้แม่นเขากวดนี่กวด กวดดูรุมนี่ กวดได้แบบไหนเห็นบ่แบบในตะเวนน่ะ
อืม
ในตะเวนจ้ะน่ะอ่า ในตะเวนจ้ะน่ะลองตุเรียนลอง
สาธิตบ่
จับข่อยเลยจับจับมัน
อ่าเจ้าสิสาอ่าจับกล้องเนาะ
เอามามึงดูอันนี้อันการการพลอยเออนี่เด้มันก็กวดเอาแล้วนี่นี่
มากวดกวดกวด อืมเนาะ
อืมแต่อันอยากแต่ว่าอันอยากไงตอนเขากวดหวาน
ซาข้อยใช้อยู่วัดตะกี้นี่ กวดโดนๆนี่มันสิกวดคักได้ตู้เอ้ยแบบนี้
เห็นบ่
มันสิเหี้ยนแล้วมันสิเฮ็ดให้มันสั้นลงแล้วมันแข็งคักเดะ
อืมแต่ว่ามันสั่นลงสั่นลงสิบ่
แม่นแต่คันเราว่าเราไปตัดให้มันสั้นเลยแบบกวดบ่ม่วน
อ่า นี่
เออ
บัดนี้
แม่นมันมันเหี้ยนแล้วกวดม่วนเด้
บัดเจ้าอัน
กวดใบตองเนาะ
พลอยแบบนี้
บัดเวลาเจ้าเอาเนี่ยที่พุ่นพินออกแล้วนี่ปวดนี่คือเห็นมอน คือมอนคือหยังบ่กล้องตารางตัวใดมันใส่บ่ได้เลยเอาไปจูด จูดเอาไปทิ้มกล้องตารางนี่
โดย
อ่าว่าว่าโอ้สิรู้ถูว่าบ่ได้ได้ชื่อมาให้เลย
เออ
ถูนี่
ถูเลยเนาะ
ชื่อไอ้ชื่อตัวนี้มานี่ ตอนเช้าตื่นมา แต่เช้าออกกำลังกายถูรถ
อยู่เพื่อนเธอบ่
เออถือถูแป้นนี่ปัดก่อนได้แต่จังถูนะ
พัดก่อนจังถู
มีอยู่แล้วว่าไม่พลอยปัดก่อนนะเห็นบ่ปัดก่อนแหละตัวนี้นะเขาจุบน้ำแม่เจ้าอาจจะใช่เป็นเป็นบ่จุบใส่น้ำแหละใส่แฟบก่อนใส่แฟบแล้วล้างออกคักๆก่อน
บืนถูเลยบ่บืน
ถือเลยแล้วก็ได้ ถู
อนามัยซุมื้อยังดี
ถูอยู่ในเฮือนเจ้าก็ยังได้ในบ่อนเจ้านอนน่ะแถวนั้นอย่าไปถูบ่อนนอนได้แหละได้นอนเย็นคักได้กันถูบ่อนนอน
เออ
นี่ก็เปลี่ยนอันนี้ก็ใส่เปลี่ยน อืม
เปียได้ใช้บ่เป็น
อย่าจีบแขวเด้อกวดขี้ดินนะได้อย่าไปจีบแขวได้ตอนนั้นก็ใส่กวดคือกันตอนนั้นกวดพื้นกวดแถวนี้ยังไงเนาะอืมเด็กแห้งคักตัวนี้แห้งแข็งคักตัวนี้
เออ มันมีแนวหนีบอยู่เด้ ตัวนี้เจ้าก็กวดขี้งัวเด้ มันแข็งมันไปคัก
ขี้งอกับขี้งอแห้งเลย
แม่น
กับกวดก็จะกวดโตนบ่กวดได้ขี้งอก็เอาพวกนี้เอาคาดพวกนี้กวดมันนัก
กวดฝุ่นเนาะตัวเนาะว่าเนาะกวดฝุ่นเออ
มันนักไหนมันฮักอันนี้นะไปกวดเออมันฮักตัวนี้นะมาโอ้เบิ่งมันขากล้องตัวเด่น
หนัก ไม่เด้อเว้ยข้อยข้อยสิมาตั้งไว้เอาข้อยขี้คร้านจับ
ไป ไปมีเรื่องนี่สลบรู้แล้วนี่ตรงนี้ผมไม่ขยุงครับบ่คักพี่น้องเอ้ยอ่า
ไม่ก็ยุ่ง แม่ขะยูงครับ
แบบอยากคืออัน อยากคืออันในหนังช่องเจ็ดนะ
คือหยังตุ
อืม
ไม่เท่าอัน
ไม่แผงไปแล้ว
ไม่คงแผงของเผือกไม่พลือชีอะนะ
อืม
เนาะผมก็ผูกเนี้ย
โทรทัศน์ท่านเบิ่งบ่ได้เลยเฮ็ดได้สิเบิ่งได้บัดนี้
มื่ออื่นเขาจะเอาจานไปให้เพิ่นเบิ่งให้เด้อ
อืมเบิ่งบ่ได้เลย
ขายขี้งัวแล้วก็เอาเงินให้ข่อยก็ได้ มันแกงเบิดเท่าไรเลยว่ากัน
บ่จุบ
มันบ่จุบถ้ามันจุบสมมุติว่า เบิดสามร้อยเจ้าก็ฮักค่าข่อยทักแพ้เลยแหละ
เออ
ทักแพ้ให้ข่อยเลย
รายได้มีช่วงนี้เนาะ
ไม่ทักให้ชื่อดอก
เออเออเออเพนรุดทักให้ซื้อ
เออลดให้บ่
ค่าเอาไปแปลงให้
อืม
เออจือเด้อพี่น้องเป็นพยานซอยกันเด้อพยานซอยกันน้องมะนาวเพิ่นสิอ่ารุดให้เพิ่นน่ะ บางทีก็หยอกหยอกเนาะ
เลย
อาจจะชื่อน้ำมาแหละ
อืม
อ่า แต่ให้แช่ตู้เด่นจัดการอันนี้พร้อมอีก
เนาะตุให้มันแล้วนะเนาะ
แล้วแปลงให้
เออ น้ำนี่มันมาห้องทางนี้หม้องหม้องหม้องน้ำไหลออกพุ่นมาอยู่พุ่นเนาะ
แมน
เอออยู่อยู่ข้างนั้น
แอมไหลมาใส่ทั้งหน้าเพื่อนทั้งหน้า
โดย
จะว่าทั้งน้อยทั้งใหญ่บ่
ของข่อยบ่นี่
ฮะ
ของไผตัวนี้บ่แม่นบ่ของข่อย
จะได้บ่
บ่ของข่อยน้อยกว่านี้บ่ของข่อยนะ
น้อยกว่านี้
เออบ่บ่เอาก็ได้เลยใหญ่
ของพี่ฝนบ่ตัวนี้
อืม
ไว้นะปับปับปับเพิ่นเฮ็ดมาไง
สองสามมื้อก็ให้ได้แล้วแหละนี่บ่ได้มีเวียกหยัง
อืม
ลูกค้าถ่าหึงก็บ่ได้เด้
มื้อนี้มื้อนี้สิไปนอนทักอยู่นะ
เออ
อืม
เมื่อวานนี่ว่าสิไปหน้าได้ไปอยู่เมื่อวานน่ะ
บ้านนี้บ่ได้ไป มาแต่ไทยก็มารถแล้วก็นอนเพื่อน
เออเออ
อืม
มื้อนี้เนาะว่าสิไปหน้าน่ะเนาะ
บ่ได้ไป
หน้าก็ไป
มื้อนี้ก็เมื่อยไปโบสถ์มาเลยก็นอนก่อน
มี
เพราะว่าเจ้าฮู้ว่าเจ้าเมื่อยนำหยังอะนะ
มานั่งหลาย
สำหรับปกปกติเจ้าก็บ่ได้เมื่อยดอกยาเด้
กินยาเนาะ
เจ้ากินยายาแล้วมันมันเฮ็ดให้อ่าพยายามให้พักผ่อนหลายๆผ่อนสมองหลายๆ
โดย โดย อันนี้เราก็ทักเป็นยาม เวลาเรากินยาแล้วก็พักผ่อนซะก่อนเนาะตุ
แม่น
เราพักผ่อนแล้วก็เรา
ก้าวว่ายามันดีดเฮาก็จะ
อืม
มันลุกมันหยังเฮาก็ลุกมาทัก
อืม
ตั้งใจตั้งใจเนาะพวก
ตั้งใจเลยบ่ได้สนนำไผเดะคันได้ตั้งใจเฮ็ดเลย
ฟับปุ๊บฟับปุ๊บฟับใครอยู่มันบ่ได้คมเนาะเป็นเข็มแบบว่าบ่ได้แบบแบบว่าอันชาติแบบแหลมๆมานะ
เออ โดย
อืมเป็น
โอ้ยผู้ใดว่าขวัญเนาะอืมน้องมะนาวบ่อาบน้ำจังนี่บ่
เนาะ
อาบได้วินอยากไปอยู่
อืม
คือจามเพื่อหยังก็ได้
กาแฟจะหน่อยก็อาบอยู่ได้นี่
ติ
โอ้เลขเฮือนเพิ่นเด้อนี่พี่น้องงวดหน้าเอารถ
โอ้ เนาะ หน่วย25คือกันเด้
อ่าโอ้ยช่องจามเลยเด้อมีอาการรถมือแรงนี่ช่องจามเลยได้ช่องจามเนี่ยผู้แม่เพิ่นสบายดีเด้อเพิ่นนั่งแยงเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้องไอ้เนาะนั่งแยงเบิ่งลูกสาว อ่า ดีช่องสิดีใจขนาดบัดนี้เนาะอ่าเก่ามีแต่จอบฝ่ามาสิแล่นยามใดเนาะเตรียมจากแล่นน้ำก้นอันนี้โอ้ยสบายนอนก็กล้านอนนะบัดนี้เนาะ อืมสบายนอนแยงเบิ่งลูกสาวขวดในเด้อบัดนี้เด้อเฮ็ดเป็นแปลนเด้อเด้อบัดนี้เฮาว่าเด้อเฮ็ดจีนแป้นนี่ก็เอาไปขายช้ามันได้จ้ะฉันกะคำบานเป็นประโยชน์คำมันขายได้ก็เอาปะให้มันขี่ใช้คือเก่าแต่เฮาก็พยายามกวด กวดเรื่อยๆ
สะสมมื้อละเล็กมื้อละน้อยเนาะ
สะสมมือเล็กมือหน่อย แต่กับพยายามกวดไปไกลๆเนี่ยกวดไปข้างแจพูแจกองดินผู้บ่เห็นอยู่กลางเฮือนมันก็เหม็นกลางเฮือนแต่ว่าคันเฮ็ดได้ก็บ่อยากให้มันขี่ใช้กะยะกล้องตารางก็เฮ็ดให้มันเป็นแปลนเลยซะให้มันสะอาดสะอาด
หม้องเรานั่งนี่กวดแล้วโลด
เนาะ ปฏิถามสกึมลืมสกึมอยู่โบสถ์อยู่บ่มื้อนี้
อยู่
ถามเราอยู่บ่ว่าอันรถไถนี่100%บ่ถามอยู่บ่
ไทยสิได้อยู่หรอวะ
อืมแน่เตรียมตัวรถเด้อซะเด้อเตรียมตัวรถมีเวลาชวนกันออกไปแปลงรถเทียงซะ
อืม
แปลงไว้ถ้ามาได้เห็ดหน้าน่ะ ต้องได้นอนนอนอยู่แล้วนาน่ะมันบอกอืม นี่กับเบิดเกือบห้าร้อยบาทแล้ว
อันนี้นะ
แมนแพงน้ำตัวนี่แพงน้ำตัวทูนะ
อืม
อืมสองแสนทำราคาตะกี้ก็ห้าร้อยอะไรไปหน่อย
แพงเนาะอิหยังอะเนาะเงินเงินพันหนึ่งนั่นแป๊บเดียว
แมน จะจื้อบ่ตะกี้ห้าร้อยบาทจักแสน
สองแสนห้า
บ่แมน
เห็นอะไร
ตะกี้ห้าร้อยบาทนะแสนสหาพัน
เห็นบ่
พันหนึ่งนะสองแสนห้าตะกี้เนาะพันหนึ่งเนาะ
พันหนึ่งสองแสนห้า
พันหนึ่งสองแสนห้าแม่งกระทึกบาทนี้ยังกะบ่แพงคือคุมือนี้มืออื่นอะมืออื่นอ้ายมาได้ให้นั่งแป้นงามๆเด้อ
อืม
เทิงเฮือนเด้อว่าไอเด่นก็สิเอาสาดมาให้เพราะเขามีหลายก็จักสองผืนก็ได้
โดย โดย
จือว่าไอ้เว้าอันปูได้ได้เฮ็ดได้ทำมานะ
ทำมานะ
อืมสาดนะ
กูแม่
เออ กู้ไว้
กู้ไว้แล้วบ่
มันเปื้อนเทือลมพัดปิวไปปิว ยังแค่สาดยังไม่ไหม้เลยปิวแป๊กไปถือขี้งัวรถทิ่มคือเก่าได้นอนมือเดียวนึงแบบนั้นแหละ
เนาะ ว่าสิเอาเปลมาให้น้องมะนาวน่ะมันอยู่นาไกลข้อยพู้นข้อยขี้คร้านไป
เปยังนะ
เปลว่าผูกอยู่อู่อยู่ข้าง
ไม่ไหม้บ่
อันเปลแบบว่าผายแล้วเราถักเอาเดะ
เป็นเชือกบ่
มันเป็นฝ้ายตุ
จะทักเอา
อันน้าบ่าวเพิ่นถักมาให้แต่ไทยพู้น
อื
เพิ่นอยู่โรงงานแล้วบัดนี้มันเป็นมันเป็นผ้าแล้วเพิ่น
ม ยังไม่ไหม้บ่
ยังใหม่นะยังบ่ได้ใช้
ให้ข่อยก็ได้ครับน้องมะนาวบ่เอาดอกให้ข่อย
ฮะ เนาะน้องมะนาวคือสิบ่เอาแล้วเนาะ
ข่อยบ่
มันจะได้แล้ว
เออ
จังบ่ขี้ที่อะไรเนาะ
เนาะ ใจดีนะหยังว่าอยู่
เออเอาทักทักเอาไปปึ๊บฟับปึ๊บฟับครับ
สิเบิดแล้วเด้ก้อหนึ่งตู้เอ้ย
ถอดถอดออกเป็นอยู่บ่กล้องนะเรื่องมืออื่นให้อ้ายมาถอดเอาเอง
ลงอะไร
กล้องโทรทัศน์นะมือไอ้ายมาถอดเอาเองได้อเถอะเด้อ
เออ มาเอาเอง
โทรทัศน์นะมันยังได้อยู่มีแต่กล้องมันไม่ชื่อ
โดยอืม
บ่ได้เบิ่งหนังหรือเงาเนาะไอ้เก่าแรงมาเบิ่งหนังบ่ไอ้เก่าบ่
ก็ได้มาเบิ่งนางเปิดทันเบิ่ง
ช่องไหนแน่นะ
ส่ง
นำเรื่องดอกเพิ่นมักเบิ่ง
ตัวน้อยเขาน้อยเขาบ่ ตัวน้อยบ่
พอดีอยู่
เจ้าก็ยืดออกเบิ่งก่อนเด้อ
แต่ว่าตัวนี้เริ่มอยากน้อย มันอยากฮุบเขา
อืม
เออยืดออก มันอยู่น้ำหนักมือเราดึงเนาะ
อืม
เราดึงเราเฮ็ดตามันพอดีอยู่
บัตรบัตรเข่งบัตรบ่เข่งโดนบ่ซ้ำกันบ่สิบ่
แม่น
น่ะหลุดเลย
อืมรุดแหละ
สมมุติเราเฮ็ดเราเฮ็ดตามัน10ตานะตุอันน้องน้องน้องมะนาวว่า
เจ้าก็คอยเฮ็ดไปบ่ได้พาวะเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดพาวแล้วยามใดก็แล้วลูกค้าถามเจ้าก็สั่งเออใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปสิดอก
อืม
ถ้าเฮ็ดไวหลายมันย้านออกมาบ่งามเนาะ
อืม อืม
ใจเย็น
อย่ายกขาขึ้นเด้อไอเด่นเราตั้งกล้องอยู่ลุมย่านเห็นมูลมังเขาเลยมูลมังมรดกแม่ให้มาเดี๋ยวบ่ได้เด้
เอาเอาขึ้นก่อนซะย้านย้านว่าเพิ่นปวดขาเดะ
คำว่านุ่งสิ้นกับนุ่งส่งนำเด้อ
นุ่งถุงกันแล้ว
เออนุ่งอยู่ว่าส่งเรืองๆนะบ่
อืมถุงเดือน
เออส่งค่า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 สั้นทำนี่หรอบ่
เนี่ย
อืม
อ่าถูกต้องถูกต้องเพราะว่าบ่เห็นมูลมังได้เออไอ้สินั่งลงเข้ามานุ่งส่งไอ้มือยืนเลยอ่าเก่งเก่งพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ดีขึ้นคู่มือคู่มือได้กำลังใจดี เออเอาปั๊บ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 อืมได้หยังกินแรงมื้อนี่มีหรือบ่
อืมถั่ว
ถั่วกับหยังน่ะ
มะเขือ
มักถั่วมะเขือตำบ่หรือว่าอะไร
มาสินี่มะเขือว่ะ
ต้มเนียน
อ
ต้มเนียนื
ม
อืม
ข้าวกินเด้
เขากินนะ
ยังหลายบ่
เขากินอันหนึ่งตัวแรกนี่
ข้าวแหน่เนี่ยจะชอบในอย่างนะ
ข้าวสาร
ชอบนะ
ข้าวสารยังหลาย
ข้าวสาร
ยังเครื่องชอบ
เออยังหลายอยู่อ๋อผู้เด็กแว่นขึ้นเด้พี่น้องเอ้ย
อ๋อเออเด็กแว้นเนาะ
อ่าเสียงท่อรถเท่ครับ อ่ากวนเมืองกวนเมืองกวนเมือง <laughs> ทึนทึนทึนกันนะเนาะอ่าว่าดอกวัยรุ่นตู้เด่นก็เคยคือกัน
โดย
รุ่นอ้ายแห่งสมัยรถเทน่าผู้
อืม
รถ
เสียง
โอ้ยเสียงแป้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 งเสียงติดรถนะ
ติเด้อ โดย
เสียงเพิ่นฮู้บ่ได้แป้ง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 หมดนะ
เพตลอดรถอะเนาะ
เพตลอด เคยเห็นบ่จักบ่รถเทน่า
อืม
ฮะบ่จักหรอกเนาะรุ่นนี้
บ่จักย้านเพิ่นบ่จักอยู่
เออเอาตั้งใจ อ่าเจ้าสิได้เห็นนาแล้วปีนี้เนาะ
เพิ่นสิได้รถไถบ่ตุ
อ้าวจะกึมใบชื่อให้
อื
ไม่หักพอหักไม่หักเป็นบ่อยชื่อให้บ่
ม โดย
แม่น
เพิ่นอยู่ประเทศใดจักบ่
อยู่ประเทศใดอิสราเอลบ่เชียว
สวิตเซอร์แลนด์เออ
บ่แม่นอยู่ USA เนาะ
ได้ดีบ่
บ่แม่น USA คือว่า
บ่แม่น
ได้ยินเจ้าเว้าอยู่เทื่อหนึง
สวิตเซอร์แลนด์อ๋อ
สามเทื่อจามเลยเด้
เนาะ
ออ่าวัดถามหาไปจักดอกอันนี้
ข้อยน่ะนอนยามมื้อคืนนี่คันคอแบบไออย่างเดียวข้อยกินยาตลอด
ไอกันนี่ก็ไง
อืม
ไอเพื่อนบ่ I love you บ่หรือว่าไอหยัง
ไอชื่อแล้ว
เออเออ
เป็นหวัดเป็นไอบ่
ชื่อ I love you ไม่ยัง I love you นะ
บ่จัก
บ่จักเป็นภาษาอังกฤษเด้ มันเป็นคำบอกฮัก
อืม
ฮักบอกฮักพ่อบอกฮักแม่ บอกฮักเอื้อยบอกฮักน้อง บอกฮักหมู่ก็ได้
อืม
เออ I love you นะว่าข่อยฮักเจ้าสินะอ่าเจ้าพ่อพลังกัน I love you สิดอกเด้อ
อืม
แต่อย่าไปเว้าใช่ผัวเขาได้ <laughs> เมียเขาได้ยินเมียเขาให้เลยเด้อ บอกบอกหมู่บอกพวกสิเด้อเออเอาทักไปหรือว่าบอกไม่ฮักพ่อฮักนี่ สมมุติเพิ่นโทรมาแต่ USA เด้อ
เพิ่นเพิ่นอยู่เมืองนอกเนาะ
เออเพิ่นอยู่เมืองนอกบอกเพิ่นเออเอาขึ้นในใจ
เฮ็ดแบบนี้นำน้องมะนาวเฮ็ดแบบนี้นำนี่เฮ็ดแบบนี้นำนี่
อืม
เออ
อืมเอาได้อีกแถวหนึ่งบัดนี้เนาะ
อืม
ดอกหยังก็เขาเอิ้นนี่นะ
เอาเวน
ดอกผักแวน คือเห็นบางคนเขาทักแบบ บัตรบัตรอันทั้งกลางเลยอยากได้ดอกไม้ก็ทักเป็นรูปดอกไม้ก็ได้
อืม
เออ
ยากบ่คำแบบฉันนะ
ที่ดินน่ะ
ฮะ
เนี่ย
อืมเป็นได้อย่างเงี้ยน้อยๆบ่เขาเห็นนะ
เป็นดอกคือกันดอกดอก
คือบางคนเขาทัก เขาทักแบบคือเจี้ยนะ
อืม
เป็นแผ่นใหญ่ๆอย่างไร
โดย
อืม
ทักแบบ <coughs> มีอันนั่นนะทั้งทั้งกลางเป็นดอกไม้งามดอกทักเขาทักนะ
อืม
บ่เป็นบ่แบบนะ
บ่เป็น
อืมเอาเอาพี่น้องเอ้ยจากนั้นก็สีฮอดโมงหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้นี่หนึ่งนะบ่
เนาะ
ยัง
ยังอยู่เนาะ
เออเอาเอาเอาก็สีได้ขอตัวก่อนได้บัดนี้เนาะ
เนาะตุกลับก่อนได้เนาะ
อืมให้น้องมะนาวเพิ่น
ให้น้องมะนาวแต่งอยู่ครัวกิน
พักแล้วก็หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเด้อแต่งอยู่แต่งกินอาบน้ำแต่เย็นแต่เว้นได้อเฮ้ยมันหนาวได้ขับมานี่มันลมนี่
อ่า เนาะ อากาศหนาวครับ
อืมกลางอยู่บ่มุ้งนอนน่ะฮะกลางเด้อใครเดินออกเด้อ
กลางอยู่ อืม
ก็คือสิประมาณนี้เนาะตุเนาะเจ้ามีแนวเว้ากับเพิ่นก่อนบ่ข้อยกลับก่อนได้ข้อยเออ
อยากได้หยังอีกอยู่บ่
อืม
อยากอยากอยากให้เฮ็ดหยังให้อีกอยู่บ่
อ๋อนั่นไปแล้วมือเลย
เออเนี่ยมือเอาไปแต่งให้
อืม
อืมเอา
จะน้ำมัน
อาบน้ำอาบในเครื่องคองกันนุ่งมือเดียวเลยก็ซักแล้วเด้อโอเค
โอเค
บ่ได้ดำหรอกนะงามปกติ
เนาะ
คือเก่า
ใส่แล้วบัดนี้
ใส่คือเก่าตัวอีพีงามอ่ะ
แม่น
อืมสบายดีเด้อ
สบายดีเอาไหมไหมไหมอืมโอเค
อืมขึ้นไปหา
เบิ่งไอ้ท่านนี่น่ะแต่คำบอกเป็นเดี๋ยวมืออื่นอ้ายมาตอนนี้มีเมีย
โอเค พี่น้องเอ้ยประมาณนี้เด้อมื้อนี้อ่าทางพ่อใหญ่
นี่มีล็อกมือนี่
อ่า
นี่
แม่แม่ฮักพ่อฮักอยู่ทางอเมริกาบ่พี่น้องเอ้ยทางตุสิตเนาะเพิ่นได้อ่าให้ตุสิตอ่าซื้อไม้ฟอยล์กับไม้ถูพื้นมาให้น้องมะนาวพี่น้องเอ้ยเนาะก็ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อฮักแม่ฮักทางอ่าต่างประเทศเนาะ อ่ะโอเค พี่น้องเอ้ยก็ประมาณนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้ตู้เด่นก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากอ่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าน้องมะนาวอ่าฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยฝากเป็นกำลังแรงใจให้ตู้เด่นแล้วก็ครอบครัวของน้องมะนาวนำเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ตู้เด่นไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิได้มื้อเฮือนมื้อซานมื้อหาลูกหาเต้าพี่น้องเอ้ยอ่าตู้เด่นไปก่อนสบายดีเด้อ。